เราได้มีฝันร้ายเป็นของตัวเองแล้ว <laughs> เฮ้ยต้องขอโทษด้วยนะข้าหลังค่อมไปในช่วงนี้ <laughs> ข้านะนะข้าเป็นฝันร้าย ก็เป็นนักล่าแห่งความรัตติกาลนั่นแหละ <laughs> ข้าจะตามล่าเด็กที่มาขโมยไปฆ่าอีกาให้หมด <laughs> เอ๊ะมีนไอโม่แป้งกับใครวะไอ ไอ กำตดหรือเปล่านั่นน่ะเอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ โอ้ย ไอตัวแน่ไอโม่แป้ง <laughs> ตับแก ไอโม่แป้ง โถ <laughs> ข้าเสร็จจัดการแกไปหนึ่งแล้วมาไอ้หนู แกไปนั่งเก้าอี้กับฉัน โอเค sit down please ลูกอ่ะ แกไปนั่งซะ อ่า อ่า แกจะนั่งเก้าอี้ไปตลอดนะ <laughs> ข้าส่งอีกาไปก่อน เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ เอ๊ะไอ้เจ้านั่น <laughs> ข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกแกจะต้องมา เอ๊ะ อืมไอ้โบ้แป้งแกมาเล่นตลบสองตลบกับฉัน <laughs> เสร็จแกแล้ว <laughs> อืมฉันบอกไม่เห็นเลย มาเลย แกแกไปตายต่อไปไอ้เอ๊ะ แกไปนั่งไปไอ้โม่แป้งไป sit down please อืมดูดิว่าใครยิงอยู่ อืม หน่อยแน่ไอ้พวกเด็กพวกนี้ ฮึ่ม จัดการแกได้แล้วไอ้โม่แป้ง อืมอ่าแกนั่งเลยไอ้โม่แป้งอืมแกไม่นั่งเลยสองตลบกับฉันเหรอแกไปนั่งไป <laughs> มาแกเลยไอ้ ไอ้ออฟเฟียส <laughs> แกมันคนละคนกับฉัน ไปนั่งไปซะ <laughs> โอ้ยช่วงนี้ฉันคอแห้งหน่อยนะ อืม ฉันจะรอดูว่าพวกแกจะรอดไหมเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ข้าจะนั่นละกันเอ๊ะ ไอ้เจ้าโจรนี่ เอ๊ะเอ๊ะ อืม อืม แกไอ้โอไอ้ฉินตัวแกไปนั่งดิอืม อืม อืมขอ
เลยสิ
อืมแกยังอยู่ไหมไอ้เจ้าสมัยรีเควส ฮะ
เปิดเปิดมันจะต้องเน้น ใช่ปะบนครึ่งซ้ายไปส่วนขวา
อืมแกมานั่งเลยนะ จุดนี้ฉันเนี่ยคอแห้งเพราะเพิ่งไปเที่ยวงานปารีสมาแกไปนั่งไอ้คนขาไป
ไอ้ผ้าตัวนี้ไงมันเหนื่อย
อืมแกดูนี่มันจะมีเด็กคนไหนมันหนีนะ อ่ะข้าส่งอีกาไปก่อน <laughs> ดูดิมันจะหนีไหม อ่ะ เฮ้ยไอ้เด็กพวกนี้มันทำให้ฉันคอแห้ง เอ๊ะ ดูเหมือนข้าสัมผัสได้ว่ามีทางลับอยู่ข้างหน้านั่น เอ๊ะ <laughs> เสร็จข้าละเสร็จฉันละแก <laughs> เออฉันจะฆ่าจะปี้แก
เดี๋ยวนะดูเหมือน perk ของไอ้หัวขโมยนี่จะเน้นข้างบนไปก่อนซ้ายนะ เอ๊ะ
อ่ะเอางี้ฉันสงสารแกแล้วกันฉันจะให้แกกลับบ้านนะ โอเค ฉันจะไปเก็บตังค์นายแล้วกัน นายไปซื้ออีกามาเลี้ยงไว้ก็ได้อ่ะ ไปแกไปนั่งไปข้างนอกเลย อ่ะ
อ่ะนี่อยู่อ่ะนี่อยู่เนี่ย
ไป ไปแกไปนั่งลูกอ่ะ